รายการเกษตรไกด์ กุ้ง เลี้ยงกุ้งอย่างไรปลอดภัย EMS ตอนที่หนึ่ง การเตรียมบ่อกุ้ง การเตรียมบ่อก่อนปล่อยลูกกุ้งสำหรับบ่อใหม่เพื่อการเลี้ยงครั้งแรก หรือการเตรียมบ่อหลังจากจับกุ้งในแต่ละครั้ง เพื่อให้พื้นก้นบ่อสะอาด เหมาะสมกับการเลี้ยงในครั้งต่อไป แต่ละฟาร์มและแต่ละพื้นที่จะมีการเตรียมบ่อที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นกับลักษณะของดินพื้นบ่อ เช่น ดินเป็นกรด ดินทราย ดินลูกรัง หรือดินเหนียวแข็ง และความสะดวกด้านอื่นๆด้วย วิธีการในการเตรียมบ่อเพื่อนำกุ้งมาเลี้ยง จะมีวิธีการเตรียมดังนี้ รวมเลนออกจากบ่อ ตากบ่อให้แห้ง หรือไม่เอาเลนออก แต่กระจายเลน เติมน้ำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ใส่จุลินทรีย์ย่อยสลายให้ทั่วบ่อ วัดปริมาณแอมโมเนียประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง พี พี เอ็ม ถ้าแอมโมเนียยังสูงอยู่ เติมจุลินทรีย์ซ้ำ ทิ้งไว้ สองถึงสาม วัน ให้ทำซ้ำจนกว่าจะมีแอมโมเนียไม่เกิน หนึ่ง พี พี เอ็ม กรองน้ำจากบ่อพัก กำจัดพาหะ ใส่สารฆ่าเชื้อเท่าที่จำเป็นสำหรับบ่อที่เคยเป็นโรคมาก่อน และปรับ พี เอช น้ำให้อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ถึง แปดจุดสอง ด้วยวัสดุปูน ใส่กากน้ำตาล ยี่สิบ ลิตรต่อไร่ และจุลินทรีย์ ปมหนึ่ง ในอัตรา หนึ่งร้อย ลิตรต่อไร่
สมดุลในบ่อเนี่ยเกิดขึ้นจากการทำงานของจุลินทรีย์นั้นสิ่งที่เราให้ไปก็คือเราจะรักษาสมดุลของจุลินทรีย์เราก็เลยมีการแนะนำให้หนึ่งมีการควบคุมปริมาณของแอมโมเนียที่มีในบ่อนะคะหลังจากที่ควบคุมปริมาณแอมโมเนียแล้วเนี่ยก็จะมีการใช้จุลินทรีย์ช่วยในการย่อยสลาย สมดุลของจุลินทรีย์เนี่ยเกิดขึ้นในบ่อก็ทำให้กุ้งเนี่ยมันไม่เครียดพอกุ้งไม่เครียดเนี่ยโอกาสที่กุ้งเนี่ยจะรับเชื้อหรือมีการสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อเนี่ยก็จะสูงขึ้น
ยุคปัจจุบัน ฟาร์มเลี้ยงกุ้งต้องประเมินและวางแผนล่วงหน้าก่อนการเลี้ยงกุ้งในแต่ละรอบการผลิตเสมอ เพราะสถานการณ์ด้านการผลิตและการตลาดของกุ้งโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าไม่มีการประเมินและวางแผนล่วงหน้า อาจทำให้เสียโอกาสในการสร้างกำไร และทำให้ขาดทุนในรอบการผลิตนั้นได้ง่าย เพราะฉะนั้น การเตรียมบ่อกุ้งจึงถือเป็นการเตรียมการและการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนที่เราจะลงมือเลี้ยงและลดปัญหาของเกษตรกรไปขั้นต่อไป